นี่เลย Smooth light แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตของคนรุ่นใหม่ ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ แจ็คเก็ตรุ่นนี้ทำด้วยเนื้อผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของเนื้อผ้านี้คือเบาใส่สบาย ดีไซน์ก็จัดเต็ม เป็นทรง bomber jacket มีจัมที่แขนและจัมที่เอว เพิ่มทรงให้ดูเท่ขึ้น คอเป็นทรงโอบดูมีลูกเล่น แบบไม่ธรรมดา และก็ยังมีดันทรงไหล่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูดี ดูมั่นใจขึ้นอีกด้วย กระเป๋าก็ใช้งานได้จริง มีทั้งกระเป๋าด้านในและกระเป๋าด้านนอกซ้ายขวา พร้อมซิปเก็บของเพิ่มความเซ็กซี่สุดๆ จะใส่ทำงานก็ดู smart จะใส่เที่ยวก็ดูเท่ มีความมินิมอล match ง่าย จะใส่กับเสื้อยืดขาวเรียบๆ หรือถ้าวันไหนอยากลุยๆก็ยังได้ ด้วยสีที่มีให้เลือกก็คลาสสิกสุดๆ มี สาม สี ทั้งสีดำ สีกรมท่าและสีเทา จะหยิบสีไหนมาใช้ก็ง่าย ใส่ได้ทุกวันไม่ตกเทรนด์แน่นอน ใครกำลังมองหาแจ็คเก็ตที่ทั้งเบา สบาย ดีไซน์เรียบเท่ ใส่ได้ในทุกโอกาส ต้อง Smooth light แจ็คเก็ตตัวนี้เลย